กราบสวัสดีทุกท่านผู้ติดตามรับชมการรีวิวของผมนะครับทั้งสองช่องทางเลยทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Reviews นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านหลังหนึ่งนะครับในหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจ35 หมู่บ้านเดียวกับที่ผมเพิ่งทำขายไป 2-3 หลังก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยของผมไม่มีแล้วนะครับในมือ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับที่เขาก็อยากจะทำการขายแล้วก็ให้ผมมาช่วยทำการตลาดนะฮะแล้วเพิ่งเอิญหลังนี้เป็นหลังที่ น่ารีวิวมากๆเลยนะครับเพราะว่า เจ้าของทำการรีโนเวท แล้วก็ต่อเติมเอาไว้ตอนก่อนเข้ามาอยู่เนี่ย เยอะมากๆเลยนะครับเยอะมากๆแล้วบังเอิญนะครับหลังนี้มันเป็นแปลงที่ เป็นหลังใหญ่ที่สุดของหมู่บ้านนี้ด้วยนะครับเป็นแปลงมุม นะฮะเป็นแปลงมุมแบบอยู่หลังเดียวเลยไม่มีบ้านที่อยู่ด้านหลังเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นถนนที่พอสุดทางนั้นก็จะเป็นทางแยกนะฮะ นะครับแล้วก็ตัวบ้านนี่โอบล้อมด้วยสีเขียวจ้างนักจัดสวนนะครับมาจัดสวนอย่างสวยงามเลยนะครับ ส่วนบ้านเลขที่เนี่ยก็ 37/358 หันหน้าทางทิศใต้มีเนื้อที่มากถึง 74 ตารางวาคือหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจ35เนี่ยนะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะประมาณไม่เกิน60 ตารางวานะครับเขาจะแบ่งสัดส่วนพอดีพอดีถ้าเป็นโซนด้านหลังนี่ก็จะเป็นบ้านแฝดที่ประมาณสัก35-38 ตารางวาแต่หลังนี้เป็นหลังเดียวที่มีเนื้อที่ มากถึง74 ตารางวาแล้วเจ้าของบอกว่าเนี่ยนะครับทำการต่อเติมหลังคารอบบ้านแล้วก็ เคยจอดรถได้สูงสุดในบ้านถึง4 คันเลยทีเดียวนะครับ อายุบ้านก็ประมาณสัก9 ปีแล้วนะครับบ้านหลังนี้ แต่ว่าก็คือได้ช่างรีโนเวทต่อเติมเป็นช่างบ้านเดียวกับที่ผมใช้เนี่ยแหละนะครับตอนที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆบ้านกันก่อนนะครับผม จากที่สังเกตเห็นเนี่ยโรงจอดรถเนี่ยทำการ นะฮะทำหลังคารอบด้านไปเลยนะครับรอบด้านไปเลยแล้วก็ทำรางน้ำไว้เรียบร้อยส่วนโรงจอดรถเดิมนั้นก็ทำเป็นห้องไอเดียเดียวกับที่ผมใช้เลยก็คือ ตรงนี้เป็นห้องที่แข็งแรงมากๆไม่มีทางทรุดเลยนะครับแล้วก็ ส่วนครัวเนี่ยเจ้าของทำการ ต่อเติมอาคารแยกออกไป1อาคารนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้กันดีกว่านะครับ นะฮะทางด้านนี้ก็สามารถจอดเอียงรถเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ นี่ก็คือสวนนะฮะผลงานที่เจ้าของบ้านเนี่ยทำการจ้างนะครับ ออกแบบแล้วก็ ตกแต่งสวนก็จะมีต้นลีลาวดีต้นไม้ที่ฟอร์มสวยๆแล้วก็จะจัดเป็นโซนน้ำตก นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกหินที่น้ำก็จะไหลมาตามร่องน้ำนี้นะครับ แล้วก็ลงไปยัง บ่อปลาคาร์ฟทางฝั่งด้านนี้นะครับผม แล้วก็ทำเป็นทางเดินรอบๆเลยนะครับทำเป็นทางเดินรอบเลยเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นมุมมองที่ แล้วก็ทำเป็นชิงช้านะฮะ พักผ่อนหย่อนใจได้ทางฝั่งด้านนี้ รอบๆรั้วด้านนอกเนี่ยจะเป็น รั้วต้นไม้ที่เป็นต้นไทรเกาหลีนะครับก็จะเป็นต้นที่ทางเจ้าของบ้านเลือกมาปลูกเอาเองเพราะว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นต้นโมกนะฮะ นี่นะครับคือรั้วต้นโมกเดิมนะครับนะทำเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจทางฝั่งด้านนี้ด้วย นี่ก็ให้ดู มุมมองทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีม้าหินนะฮะเป็นม้าหินเลยนะครับทำจากหินธรรมชาติเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับสวนสวยจริงๆนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นตัวบ้านนะฮะสามารถที่จะ เดินออกมาชมสวนได้จากทางด้านนี้ นะครับแล้วก็ ยังทำเป็นประตู เล็กนะฮะเพื่อที่จะออกไปยัง ด้านข้างบ้านเนี่ยนะครับ เนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้แล้วก็เป็นสวนอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ และเนื่องจากที่ เรา เจ้าของบ้านเนี่ยไม่อยากจะเอาขยะไว้หน้าบ้านก็จะเอาถังขยะมาไว้ทางจุดด้านนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นถนนเมนละนะครับเป็นถนนเมนละ อยู่ใกล้สวนเลยนี่นะครับคือสวนของหมู่บ้านนะครับ เนี่ยนะฮะ สวยงาม นะครับทางหน้าบ้านก็จะห่างด้วยฝั่งนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้ามากลับเข้ามาในส่วนของในตัวบ้านกันนะครับ โอเคฝนกำลังจะตกแล้วผมก็ต้องรีบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนหินที่ จัดเอาไว้สำหรับ ตกแต่งต้นกระบองเพชรนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของเจ้าของบ้านซึ่งชอบต้นกระบองเพชรนะครับแล้วก็ประตูนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปทางด้านในบ้านได้นะฮะ แล้วก็ โถงทางฝั่งด้านนี้เนี่ยนะครับ ก็จะ ต่อเติมหลังคาหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำรางน้ำรอบๆไว้นะครับ นี่เป็น ไอเดียอีกไอเดียหนึ่งที่ดีเลยนะครับแต่ต้องใช้งบประมาณเยอะพอสมควรในการทำก็คือ ทำอาคารแยกออกมาจากตัวบ้านเลยนะครับทำอาคารแยกออกมาจากตัวบ้านเลยเนื่องจากพื้นที่ปทุมธานีเนี่ยนะครับก็จะเป็นเนื้อดินที่อ่อนหากเกิดการทรุดตัวเนี่ยมันก็จะทรุดตัวแยกกันนะครับไม่เป็นปัญหาแล้วก็ ทาง ระหว่างทางเดินระหว่างอาคารสองหลังนี้ก็จะทำเป็นหลังคาคลุมทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับขึ้นไปก็จะเป็นทำหลังคาแล้วก็มีพัดลมด้วยนะครับเดินได้รอบบ้านเลย แล้วก็จะมีห้องเก็บของทางฝั่งด้านนี้อีกต่างหากนะครับ นี่นะฮะเป็นประตูเปิดปิดนี่ไม่ใช่ห้องน้ำนะครับเปิดเข้าไปจะเป็นแบบ storage เก็บของ ออกแบบได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนปั๊มน้ำแท้งน้ำก็จะซ่อนอยู่ทางฝั่งนี้ นะครับแล้วก็ มีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้น ฝั่งด้านนี้ก็สามารถที่จะตากผ้าอะไรได้เช่นกันนะครับ นี่จะเป็นราวตากผ้านะฮะ เข้ามาดูในตัวบ้านกันดีกว่า นะครับ โอเค ตอนนี้ทางเข้าหลักก็จะเหลือทางนี้นะครับเพราะว่าทางด้านนี้เนี่ยกลายเป็นห้องนอนไปแล้วเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็จะเป็น4ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับแล้วก็2ครัว มีห้องเก็บของ นิดนึงนะครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน ไซส์ใหญ่ที่สุดของโครงการเลยนะครับแถม ตัวพื้นที่ก็เยอะที่สุดด้วยเป็นไซส์ summer นะครับ แต่ว่าเดิมทีเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นแค่ ระเบียงก่อนทางเข้าเนี่ยนะฮะที่ผมชอบปูแกรนิโต เข้าไปเนี่ยแต่ว่า ไอเดียของบ้านหลังนี้ก็คือเขา ถอดกระจก ด้านนี้ออกเลื่อนมาทางนี้เลยนะครับปกติเนี่ยนะครับตัวบ้านเดิมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือในบ้านนี่ก็คือนอกบ้านนะครับกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการนะครับขยับนะครับเพื่อใช้พื้นที่ ส่วนนี้นะฮะให้ตัวห้องรับแขกใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็สวยงามแล้วก็ได้พื้นที่เนี่ยสามารถจะเก็บของหรือว่าวางเก้าอี้นะวางพัดลมทางฝั่งด้านนี้ได้นะครับ จะทำให้ ห้องรับแขกใหญ่เข้าไปอีกนะครับปกติบ้านซัมเมอร์ก็จะใหญ่อยู่แล้วนะครับ ภายในทำการ กรุวัสดุปิดผิวเป็นวอลเปเปอร์ทั้งหลังเลยนะครับแล้วก็มี built-in นะครับ built-in ทั้งหลังเหมือนกันนะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นชั้นวางทีวีนะฮะแล้วก็ เนี่ยนะครับพื้นที่ห้องรับแขกก็จะแบ่งโซนเป็นรูปตัว L นะครับแล้วก็กั้นด้วย มินิบาร์เล็กๆเป็นบาร์เครื่องดื่มซึ่งเจ้าของบ้านทำการ built-in เอาไว้นะครับเนี่ยนะครับ นะฮะ นี่ก็จะเป็นประตูนะครับออกไปยังสวนเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับที่เรา ได้เดินออกไปสำรวจกันแล้วนะครับ เปิดออกมานะครับ นี่มี ประดับตกแต่งติดเครื่องปรับอากาศทางฝั่งนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น built-in ซึ่งก็ ทำขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะเก็บของแล้วก็เป็นบาร์เครื่องดื่มทางฝั่งนี้ ด้านนี้จะเป็น พื้นที่ครัวเดิมซึ่งปกติก็จะไม่ได้มีเคาน์เตอร์ครัวให้นะครับนี่ก็ทำการ built-in นะครับจะเหมือนของบ้านผมเป๊ะเลยเพราะว่าช่างเดียวกัน นะครับช่าง built-in เดียวกันเลย นะครับพื้นที่เก็บของ นะฮะ เยอะเลยนะครับ มีตู้เย็นทางฝั่งด้านนี้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นครัวฝรั่งแล้วกันเพราะว่าไม่มี ตัวแก๊สนะครับเครื่องดูดควันเอาไว้ผัดก็คือเป็น pantry เป็นอุปกรณ์ที่เก็บอุปกรณ์ล้างจานนะครับอุ่นอาหารได้นะครับ แล้วก็ ที่บอกว่า ทำอาคารแยกออกมาอีกหนึ่งหลังก็คืออาคารนี้เลยนะครับ นี่เราออกประตูบ้านเดิมไปปุ๊บเนี่ยนะครับข้างบนก็จะ เนี่ยนะครับ ถูกเชื่อมต่อกันไปหมดเลยฝนตกก็จะไม่เปียกเลยนะครับทางฝั่งด้านนี้แล้วก็นี่เป็นอาคารที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็เป็นครัว มีไอแลนด์ตรงกลางนะครับเหมือนครัวฝรั่งนะฮะ เป็นครัวที่ใช้ ผัดทอดนะครับเป็นครัวไทยที่ใช้ผัดทอดได้ นะครับเต็มที่เลยทางฝั่งด้านนี้อีกทั้งก็ยังเป็นที่ไว้ เครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้งานแล้วก็ออกไปตากทางฝั่งด้านนี้ก็จะไม่โดนแดดโดนฝนนะฮะ มีที่เก็บของนะครับทำไว้อย่างเรียบร้อย นะครับรวมถึงเก้าอี้นะครับที่เอาไว้ อยากจะนั่งข้างนอกเนี่ยนะครับก็จะ สามารถออกมาทางด้านนี้ก็จะเป็นมีหลังคาหมดนะครับฝนตกก็จะไม่เปียกเช่นกันมี รางน้ำหมดเลยนะครับ แล้วก็ เข้ามา ในตัวบ้านกันเหมือนเดิมนะครับขึ้นไปสำรวจชั้น2กัน นะครับ นี่นะครับบ้านใหญ่นะครับ ก่อนที่ถึงชั้น2นะครับผมลืมไปเลย นี่ก็คือห้องที่ เป็นโรงจอดรถเดิมนะครับเป็นไอเดียเดียวกับที่ผมทำเกือบทุกหลังเลยนะครับก็คือ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะฝั่งด้านนี้ไม่มีทางทรุดตัวเลยนะครับเพราะเป็นคานของตัวบ้านเดิมนะครับ ก็จะ มีเตียงมี เครื่องปรับอากาศ ผ้าม่านนะครับเปิด ม่านนี้ออกไปก็จะเป็นเนี่ยนะครับเป็นบานเลื่อนกระจกนี้เหมือนกันนะครับถ้าเปิดไปก็จะสว่างเลย นะฮะสามารถที่จะทำเป็นออฟฟิศได้เช่นกัน นะครับเป็นแบบบ้านเดิมก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับเราก็จะไม่ขอเปิดแล้วกันนะครับ ขึ้นบันไดไม้มานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงกลางบ้านนะครับเป็นช่องที่เป็นบานฟิกซ์ ไม่สามารถที่จะเปิดปิดได้แต่ก็มีผ้าม่านไว้ให้นะฮะนี่นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นโถงบันไดซึ่งก็จะ มีห้องน้ำตรงกลาง1ห้องนะครับซึ่งก็เข้าได้จากห้องนอนใหญ่แล้วก็ จะมีห้องนอนอีก3ห้องนะครับก็คือห้องนี้ นะครับ อันนี้ก็จะมี built-in เป็นเตียงเอาไว้นะครับแล้วก็ ตู้เสื้อผ้าทางฝั่งด้านนี้นะครับ ตู้ทางฝั่งด้านนี้ก็จะทำให้ เป็นตู้เล็กๆที่ไม่กินเนื้อที่ห้องนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของหน้าบ้านนะครับนะฮะแล้วก็กระจก รอบด้านเลยนะครับ ห้องนอนอีกห้องนึงด้านบนก็คือจะเป็น ห้องนี้ซึ่งเจ้าของ ปูพรมสีแดงไว้ทำเป็นห้องพระนะครับเป็นห้องพระ เนื่องจากหน้าบ้านทางฝั่งด้านนู้นหันหน้าทางทิศใต้ฝั่งด้านนี้หันหน้าทางทิศเหนือนะครับ ก็จะ เป็นห้องพระแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่ก็คือวิวจาก ห้องพระนะครับมองเห็นสวนเห็นถนนเมนเลยนะครับ ลมดีเลยนะครับทางฝั่งด้านนี้ วอลเปเปอร์ทั้งหลังเลยภายในเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ ซึ่งก็จะติดวอลเปเปอร์อีกสไตล์นึงนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ แบบหรูเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่บิวเต็มเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเลย นะครับตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเลยแล้วก็ ห้องนอนใหญ่ก็แน่นอนนะครับก็จะมี ประตูทางเข้าห้องน้ำ ห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับตรงโถงบันไดห้องเดียวกันนะครับ เจ้าของก็ทำการ เปลี่ยน ตัว ฝักบัวนะครับเป็นแบบมี rain shower ข้างบนด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะฮะ ครับ ก็ นี่ก็จะเป็น วิวจากหน้าต่างห้องนอนนะฮะเนี่ยนะฮะก็ออกไปเห็นสวนของบ้านหลังนี้แหละครับ นี่นะครับ แล้วก็ยังเป็น สวนของหมู่บ้านทางด้านนู้นด้วยนะครับ โดยสรุปนะครับ พฤกษาวิลเลจ35รังสิตคลอง3นะครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านมุมหลังที่มีเนื้อที่เยอะที่สุดของหมู่บ้านนี้เลยนะครับ ออกแบบตกแต่งสวนแล้วก็ตกแต่งต่อเติมบ้านไว้อย่างดีแล้วนะครับ เป็นแบบบ้านใหญ่ที่สุดตัวบ้านหันหน้าทางทิศใต้นะครับ4ห้องนอน2ห้องน้ำ2ครัวนะครับจอดรถ 3-4 คัน นะครับ หากใครสนใจก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้โดยที่นัดผมก่อนล่วงหน้าที่เบอร์ 0805686767 นะครับ อีกครั้งนะครับเบอร์ชวนนท์นะครับ 0805686767 นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ยัง คงติดตามรับชมการรีวิวบ้านของผมนะครับแล้วก็ อย่าลืมเช่นเดิมนะครับฝากกด กระดิ่งนะครับกดไลค์กด ติดตามไว้ด้วยนะครับนะฮะถ้าไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับทั้ง2ช่องทางเลยนะครับทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Reviews นะครับคลิปต่อไปเราจะมีหลังไหนมารีวิวให้ท่านดูอีกฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ